เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000หากเรียกอาลดลงมา5,000เรียกลุงเลิกกัน นะฮะสวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องหงอกนิดนึงนะครับเวลาที่เรานะครับมีผมหงอกแล้วก็โดนทักว่าเรียกลุงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเสียเซลล์ได้เหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเรายังไม่แก่นะฮะอย่าเรียกลุงนะฮะเราแค่แพ้ผมนะฮะประมาณนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำตัวช่วยในการกลบหงอกนะครับใช้ง่ายนะครับเพียงแค่5นาทีแค่นั้นเองนะฮะนั่นก็คือ ตาแดน Garnier Men Shampoo Color นั่นเองนะฮะใช้ง่ายมากๆนะครับเพียง4ขั้นตอนนะก็คือฉีกนะครับแล้วก็เทนะครับแล้วก็ชโลมบนหนังศีรษะนะทิ้งมาแค่5นาทีแล้วล้างออกนะครับแค่นี้เองง่ายมากๆนะฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือติดทนนาน5สัปดาห์เลยนะฮะ เขามี3สีให้เลือกนะก็จะมีสีดำธรรมชาตินะครับสีน้ำตาลประกายแดงนะครับแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะครับ สีน้ำตาลเข้มกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่าที่งอกที่เราที่ขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับอยู่ตามไรผมตรงนี้นะครับตรงจรตรงไรผมตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้กันนะครับไปดูกันเลย วิธีการใช้นะครับสระผมเช็ดให้พอหมาดนะครับใส่ถุงมือที่เขามีมาให้ในซอง เทครีมลงบนฝ่ามือ คนให้เข้ากันนะครับลงบนฝ่ามือได้เลยนะแล้วชโลมใส่ผมนะครับแล้วก็ขยุมให้ทั่วหนังศีรษะ หลังจากนั้นทิ้งไว้5นาที แล้วล้างออกได้เลยจ้าแค่นี้ก็เรียบร้อย ที่สำคัญนะครับเตือนนิดนึงก็คืออย่าลืมว่าให้หา Baby Oil หรือโลชั่นทาผิวหรือปิโตรเลียมเจลนะครับมาทากันบริเวณไรผมแล้วก็ตรงใบหูไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าสีมันจะได้ไม่มาเลอะตรงหูเราอะไรอย่างนี้นะข้อดีอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของเขานั่นก็คือไม่มีกลิ่นฉุนนะครับแล้วก็ไม่แสบหนังศีรษะเลยยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ ใครที่โดนเรียกลุงบ่อยๆเพราะผมหงอกนะครับลองไปหามาใช้กันดูได้ผลเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย